เวลาแกะมันกินหญ้าคือมันจะกลายเป็นบล็อกดิน เราต้องวางบล็อกหญ้าไว้รอบข้างเนี่ยเพื่อให้บล็อกหญ้าน่ะมันแพร่ไปที่บล็อกดินให้เปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้า <laughs> งงไหมคำพูด เอาเป็นว่ามันประมาณนี้ทุกคนนะ แล้วก็แกะตรงนี้เหลือเยอะเลยทุกคนคือแบบเหลือเยอะเอ๊ะ อันนั้นไม่ใช่แกะอันนั้นแกะดำ <laughs> เราเล่นไม่ใช่ มันคือม้าเอาหัวหายอ๋อ <laughs> ฟาร์มขนแกะอัตโนมัติผมก็เริ่มพูดคำว่าอัตโนมัติไปด้วยนะ มันคือฟาร์มขนแกะอัตโนมัติแบบจริงๆอัตโนมัติของแท้อะไรเงี้ย <laughs> กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด 1.21 กันต่อ ก็ด้านหลังของผมนี่คืออะไร มันคือฟาร์มขนแกะทุกคน ผมจะมาเริ่มทำฟาร์มขนแกะกันในคลิปนี้ ผมจะทำฟาร์มขนแกะทุกสีใน Minecraft มันมีสี16 สีใช่ไหม แกะเนี่ยมันก็มี 16 สีเช่นกันขนแกะนะเราก็จะทำไปเลย 16 สีทุกคน และแต่ละตัวแต่ละสีเนี่ยผมจะทำชนิดละ 8 ตัวทุกคนก็เท่ากับว่าสีขาวเนี่ยผมเริ่มต้นที่สีขาว ผมก็จะทำ8ตัวเลย อันนี้เป็นฟาร์มอัตโนมัติทุกคนผมลืมบอกไป <laughs> เป็นฟาร์มขนแกะแบบอัตโนมัติ หลายคนก็น่าจะรู้นะว่ามันจะต้องใช้กรรไกรเนี่ยตัดขนแกะโดยใช้ข้างล่างนี้มัน dispenser ทุกคนใส่กรรไกรเข้าไปเดี๋ยวผมต้องไปใส่กรรไกรเพิ่มเติมให้มันเต็มเลย มีกรรไกรแล้วก็วงจร redstone แล้วก็มันจะมี observer ทุกคนมันอยู่ในนี้ตรงนี้ทุบได้อยู่โอเคนี่มันมี observer น่ะจ้องหน้าดินตรงนี้ทุกคนถามว่าจ้องไปทำไมว่าแต่ดินผมหาย อ๋อนี่ <laughs> จ้องหน้าดินไว้เพื่อตรวจจับนะทุกคนนี่เห็นไหมเมื่อบล็อกดินมีการอัปเดตเนี่ยเวลาแกะมันกินหญ้าใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นบล็อกดินธรรมดาพอมันกินเสร็จปุ๊บมันก็มีการอัปเดตเปลี่ยนแปลง มันก็จ่ายไฟมาที่dispenser ทุกคนแล้วมันก็จะกรรไกรก็จะตัดขนแกะโดยอัตโนมัติทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนดูฟึบนี่เห็นไหมมีตัวอย่างให้ดูเลย <laughs> มันก็ ถ้าใครเคยทำก็น่าจะรู้แหละทุกคน แต่ในคลิปนี้ผมจะมาทำอย่างที่บอกก็คือชนิดละ 8 ตัวทุกคนมันมีฝั่งนู้นด้วย นี่สีขาว ตอนแรกผมจะทำแค่4จริงๆทำเนี่ยทำแค่4ก็ได้แล้วก็แบบเนี่ยกล่องมันไปเรียงตรงนั้นก็คือแบบคือฟาร์มขนแกะอัตโนมัติอะทุกคนคือมันช้าถ้าเราทำแค่ตัวเดียวอะการ AFK มันจะนานมากกว่ามันจะได้กล่องหนึ่งอะคือมันช้ามากทำอะไร4ตัวพอผมทำ4ตัวผมก็ลอง AFK ดูประมาณชั่วโมงนึงมันก็ยังได้น้อยอยู่ทุกคนแบบกว่าจะได้กล่องนึงอะไรเงี้ยผมเลยเพิ่มไปอีกแถวนึงคือเพิ่มไปด้านหลัง มันก็เลยเป็น8ตัวทุกคนก็วงจรก็เหมือนกันเดี๋ยวอธิบายให้ดูในขั้นต่อไป นั่นแหละก็คือแบบ8ตัวเลยทุกคนแล้วก็บล็อกที่ใช้เนี่ยเราในคลิปที่ผ่านๆมาเราได้ทำฟาร์มคอนกรีตใช่ไหมแล้วก็คอนกรีตเนี่ย16 สีเช่นกัน แล้วก็มาทำเป็นฟาร์มขนแกะตัวนี้ไปเลย นี่คือเรื่องที่ดี ส่วนนี้ก็เป็นสีเทาสีเทาสีเทาอ่อนใช่ไหม light gray เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคนผมก็จะเนี่ยเตรียมพื้นที่ไว้ตรงนี้ไล่ไปผมลืมบอกใช่ไหมว่าพื้นที่ตรงนี้คือตรงไหน สถานที่ตรงนี้คือ biome ซากุระทุกคนที่อยู่ใกล้ๆกับฟาร์มผึ้งแล้วก็ฟาร์ม sniffer พื้นที่ตรงนี้อีกแล้วนะ ก็ตรงนี้ก็จะมีฟาร์มต้นไผ่ผมได้หยุดวงจรต้นไผ่ไปก่อนเพราะว่าต้นไผ่อ่ะผลผลิตมันดีมากดีมากดีเกินดีเกินไปคือแบบ มันดีเกินอ่ะคือแบบพามาดูด้านล่างนิดนึงโอเคเนี่ยฟาร์มต้นไผ่ของเราคือผมได้เรียงกล่องตอนแรกฝั่งเนี้ยยังไม่มีใช่ไหมเนี่ยผมเรียงไว้8กล่องซึ่งเต็ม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 บล็อกไผ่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 คือแบบแค่นี้ไม่พอมีฝั่งนี้อีกเนี่ยผมได้มาเพิ่มในเบื้องหลังเนี่ยอันนี้ก็เต็มกล่องเต็มกล่องบล็อกไผ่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 คือแบบมันเยอะมากคือมันมีเยอะแบบเยอะมากนะเนี่ยผมก็เลยปล่อยมันโตไปเลยอันนี้ก็จะเป็นฟาร์ม กระบองเพชรเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ทุกคนก็ถ้าได้ดูคลิปที่ผ่านๆมาก็น่าจะคุ้นเคยกันเนี่ยพื้นที่มันก็จะอยู่ตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าอ่ะไหนๆพื้นที่ตรงนี้มันเป็นการ AFK อย่างที่ผมบอกเวลาเราจะทำฟาร์มอะไรสักอย่างหนึ่งเราเล่น single player ผมเล่นคนเดียวเงี้ยคือเราเล่นคนเดียวแล้วก็เราจะทำฟาร์มตรงพื้นที่ไหนสักพื้นที่หนึ่งอ่ะคือเราก็ AFK อ่ะถ้าเรายืน AFK เปิดคอมทิ้งไว้ AFK แค่ฟาร์มเดียวมันไม่คุ้มทุกคนการเปิดคอมของเรามันไม่คุ้มเลย <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ทำฟาร์มแบบว่าคือพื้นที่ตรงนี้ผมได้ทำฟาร์ม ฟาร์มผึ้งไว้ก่อนอย่างแรกใช่ไหมฟาร์มผึ้งแล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นฟาร์ม sniffer ตรงนั้นแล้วด้านล่างตรงนี้มีฟาร์มกระบองเพชรแล้วก็มาเพิ่มมาเป็นฟาร์มไผ่อะไรเงี้ยนะแล้วผมก็ AFK นี่ห้อง AFK ของผมนี่ <laughs> ผมก็ยังไม่ได้สร้างดีๆเลยผมเอาตัวไปอยู่ในกระจกแบบนั้นอุดตัวโง่ๆแล้วก็เอาบล็อกอุดหัวไว้เงี้ยคือเพื่อ AFK ตรงกลางทุกคนคือ AFK ตรงประมาณพื้นที่ตรงนี้ฟาร์มกระบองเพชรก็โหลดไอ้ฟาร์มไผ่ก็โหลดไอ้ฟาร์ม sniffer ก็โหลดไอ้ฟาร์มผึ้งก็โหลดอะไรเงี้ยมันเลยคุ้มแต่ทีเนี้ยผมมองว่ามันยังคุ้มไม่พอทุกคน <laughs> ผมก็เลยจะเพิ่มฟาร์มขนแกะเข้าไปเอามาไว้ตรงนี้เลยเพราะว่ามันมีพื้นที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็แค่ตัดต้นไม้ซากุระออกนิดๆหน่อยๆนะคือพื้นที่ตรงนี้มันโล่งนิดนึงผมได้ถมดินนิดนึงคือไปดูในไลฟ์ได้ผมได้ไลฟ์สดไว้อยู่นะว่าไอ้พื้นที่ตรงนั้นผมได้ถมพื้นที่แล้วก็ได้สร้าง ฟาร์มขนแกะอัตโนมัติอ่ะคร่าวๆไว้ในไลฟ์อยู่แต่ว่าในไลฟ์กับที่เห็นตอนนี้คือมันไม่เหมือนกันนะคือผมได้แก้ไขใหม่แล้วคือในไลฟ์ผมทำแค่4ตัวแล้วก็ทำแค่ฝั่งเดียวก็เลยแบบว่าอ่ะเพิ่มเติมเนี่ยประมาณนี้ทุกคนรูปแบบฟาร์มนะแล้วก็ที่เห็นทางโน้นคือทำไมโอ้โหทำไม chunk มันโหลดเยอะจังคือผมได้ไปลง mod ที่เรียกว่า mod Distant Horizon มาแล้วทุกคนมันได้อัปเดตมาเป็น 1.21.7 แล้ว ผมรู้แหละว่าตอนเนี้ย 1.21 อ่ะมันไปถึงจุด8แล้ว <laughs> ซึ่งจุด8ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามาทุกคนไม่ได้มีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาเลยแค่มันอัปเดตเกี่ยวกับกราฟิกที่มัน bug อะไรเงี้ยนะอ้าวพาดู mod Distant Horizon หน่อยเมฆนี่คือ map ของผมทุกคนนี่เป็นไงไอ้ mod Distant Horizon นะทุกคนเวอร์ชันก่อนๆที่เราลง mod ตัวนี้คือเราจะต้องบินไปเปิดพื้นที่ก่อนมันถึงจะโหลดแต่หลังๆมาเขาอัปเดตให้มันดีขึ้นทุกคนก็คือแบบว่ามันสามารถไปหนึ่งผมขอไปยืนบนนี้หน่อยอันนี้คือจุด AFK ฟาร์ม creeper นะคือเมื่อก่อนไอ้ mod Distant Horizon อ่ะเราจะต้องเปิดบินเปิดพื้นที่ไงเพื่อมันจะได้โหลดให้เราเห็นแต่ว่าในเวอร์ชันใหม่ๆนะทุกคนคือมันโหลดให้เลยแม้กระทั่งในพื้นที่ที่เรายังไม่เคยไปทุกคนมันก็โหลดผมลงมานิดนึงคือเมฆมันบังนะมันโหลดจนถึงตรงนู้นเลยนะอันนั้นเป็นฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มอะไรวะ <laughs> biome เห็ด biome เกาะเห็ดน่าจะเคยเห็นสักคลิปนึงนี่แหละเนี่ยมันโหลดถึงหมดเลยนั่นฟาร์มอ้อยเราก็เห็นเห็นไหมตอนนี้ผมเปิด chunk อยู่ที่12 chunk เองก็เปิดแค่นี้พอนะประหยัดคอม <laughs> ประหยัดคอมเพื่อลง mod เพื่อให้มันแบบมองเห็นได้ไกลขึ้นเป็นการช่วยประหยัดคอมแต่ทุกคนครับ ไอ้ mod เนี้ยมันกิน CPU มาก กินอย่างแรงเลย แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าคอมใครแรงก็ลงไปทุกคน อันนี้ผมใช้ shader ด้วยนะ มันเป็น shader complementary ถ้าใครดูผมมานานก็น่าจะรู้แหละ ผมใช้ตัวนี้ ผมปิดนิดนึง โอเค ถ้าปิดก็เป็นไง ภาพ <laughs> เป็นดินน้ำมันอะ bug เอาโอเค รอแป๊บนึง <laughs> รอมันโหลดใหม่แป๊บนึง คือภาพก็จะเป็นแบบดินน้ำมันหน่อยทุกคน แต่ก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคน พอมาโหลดใหม่มันก็ไม่เป็นดินน้ำมันแล้วเนี่ยแต่เราอย่าไปซูมนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ถ้าเรามองไกลๆแบบไม่ซูมอ่ะ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกคน มันก็ดีนะ ปกติแล้วผมจะเห็นเขาชอบใช้คู่กับ shader ที่มีชื่อว่า Blitz ใช่ไหมผมมีอยู่ผมโหลดไว้Blitz กด apply ไป โอเค มีการค้างเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> นี่คือ shader Blitz ทุกคนเป็นไง มันสวยมากถ้าใช้คู่กับไอ้ mod Distant Horizon ซึ่ง ฝนตกทำไมเนี่ยกำลังจะดู mod รีวิว mod ตัวนี้เลยแต่ไอ shader ตัวเนี้ยมันไม่เหมาะสมกับการแบบ gameplay ทุกคนคือแบบว่าเราเล่นทำฟาร์มนู่นนี่นั่นเพื่อมองเห็นอะไรผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบ complementary มากกว่า เมื่อก่อนมันไม่ได้รองรับ complementary ไงมันเพิ่งจะมารองรับ โอเค เราไปทำฟาร์มของเรากันต่อ <laughs> มัวแต่พูดนอกเรื่องไปเรื่อยเลยไม่เกี่ยวกับฟาร์มขนแกะเลย ผมจะมาอธิบายให้ดูว่าฟาร์มขนแกะเนี่ยมันผมทำประมาณไหนโอเคเผื่อใครอยากสร้างตามนะทุกคนไปสร้างตามก็ได้นะโอเค ผมจะใช้นี่ผมฟาร์มแกะไว้เยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆแล้วผมก็จะให้มันมากไปกว่านั้นมาก <laughs> มาผสมพันธุ์ไอ้แกะสีขาวน่ะผสมไปเยอะๆเดี๋ยวเราจะต้องดึงมันขึ้นไปลากมันขึ้นไปผสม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 โอเค อย่างที่ผมบอกไปผมได้ใช้บล็อกคอนกรีตในการสร้างโอเคมาคือผมก็ไปเอามาแล้วแหละในไลฟ์สดนะก็ไปดูย้อนก็ได้โอเค ทุกคนครับ
Okay.
ผมทำฟาร์มขนแกะตรงเนี้ยคือผมทำ16 สีใช่ไหมและสีหนึ่งอ่ะผมทำ8ตัว เพราะฉะนั้น8คูณ16 เท่ากับ128 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอพื้นที่ตัวเนี้ยมันจะมีแกะอยู่ประมาณ 128 ตัวก็จะประมาณนี้ทุกคนมันคือจะดูเหมือนเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ item น่ะมันก็จะครบตามจำนวนของแกะเลยก็คือเราใช้ dispenser ในการตัดขนแกะใช่ไหมแล้วก็ใช้ observer ในการตรวจจับบล็อกไอจำนวน dispenser กับ observer เนี่ยมันก็จะเท่ากับ 128 เลยทุกคนผมก็เลยไปเตรียมของไว้ในเบื้องหลังไว้แล้วทุกคนผมไม่เตรียมในคลิปหรอกมันนานมาก <laughs> ก็คือเนี่ย dispenser ก็ 128 บล็อกก็อันเนี้ยประมาณ 64 2 stack แล้วก็observer ด้วยแล้วก็ใช้ redstone ด้วยอะไรเงี้ยส่วน hopper กับกล่องก็ craft มาไว้เยอะๆก่อนทุกคนมันต้องได้ใช้เยอะแน่แหละhopper นะแล้วก็เหล็กนี่ผมจะมา craft เป็นกรรไกรโอเค ก็มีประมาณนี้เราหยิบไม่ต้องเอาวางไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันขวางเราหยิบมาไว้ในตัวแล้วกันอ๋อแล้วมันก็จะต้องใช้
Okay.
Minecraft with Hopper ด้วยทุกคนมันจะต้องไปเก็บ item อ่ะทุกคนเก็บขนแกะของเรานะก็8 1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวตัวเต็มเอาแป๊บนึงประมาณนี้เรามาเริ่มสร้างกันเลยผมได้สร้างตัวอย่างไว้2ฟาร์มแล้วโอเค พื้นที่ตรงนี้สีต่อไปผมจะทำเป็นสีเทาสี gray นะทุกคนก็เนี่ยแบ่งครึ่งคือแบ่งครึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นตรงกลางทุกคนเนี่ยถ้าอันนี้เอาไว้ทางเดินของเราแล้วก็กล่องอะไรเงี้ยโอเค7กล่องก็ลองวางสิ1 2 3 7ประมาณนี้ อันนี้ก็อาจจะขึ้นมาแบบนี้ขึ้นมาขึ้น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 อันนี้ก็อุด มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนปูพื้นตรงนี้ไปได้เพื่อความสวยงามของฟาร์มจริงๆเรามีคอนกรีตเยอะเลยไงจริงๆไม่ต้องปูก็ได้แต่ว่าปูไปเถอะนะเรามีฟาร์มปั๊มคอนกรีตแล้วก็ <laughs> ใช้มันไปแล้วก็ตรงเนี้ยผมขุดลงไป1บล็อกทุกคนเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมี hopper ผ่านกลางเลยต้องแบบว่าต้องเดินได้นะแล้วก็เลยต้องทุบไปทางเดินเราคงไม่มาเดินหรอกทุกคนแต่ถามว่าทำทำไมคือมันเป็นทางเดินแบบว่าเอาไว้เวลาเรามาแก้ไขฟาร์มอะไรเงี้ยอุ๊ยอ๋อถ้ำโอเคไม่เป็นไรช่างมันผมปักไฟไว้เรียบร้อยแล้วแหละตรงไหนมีถ้ำก็ไปปักไฟเอาเราก็เอาของมาซะเต็มตัวเลยช่างมันบล็อกดินไม่เป็นไรไม่เสียดายหรอกบล็อกดินเรามีเยอะมากเราถางพื้นที่หลายๆพื้นที่ใน map นี้คือเรามีบล็อกดินเยอะนะโอเคแล้วก็ฝั่งนู้นด้วยขุดดินอีกทำไมผมไม่ขุดก่อนแต่แรกวะ <laughs> วางตามแนวตรงนั้นไปวางมา3บล็อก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 ตรงนี้ผมขุดเพลินไปหน่อยโอเคมันต้องเป็นบล็อกดินแหละมันถมดินขึ้นมาแล้วก็ขุดวางตรงนี้ไม่ใช่ขุด <laughs> วางบล็อกคอนกรีตไปสีเทาสีเทาสีเทารูปร่างหน้าตาฟาร์มประมาณนี้ทุกคนแล้วเราก็จะวาง hopper ทุกคนวางเข้ากล่องไปเข้ากล่องทุกกล่องเนี่ยเข้าเข้าเข้าเสร็จแล้วปุ๊บผมจะเริ่มจากเวลาเราเดินเข้าฟาร์มผมจะทำประตูทางเข้าตรงนี้เราจะเริ่มที่กล่องเนี้ยเป็นกล่องแรกทุกคนถ้ามันเต็มก็ค่อยไปกล่องที่2กล่องที่3อะไรอย่างนี้เราก็จะต้องเอา hopper เนี่ยแถวบนเนี่ยหันไปทางนู้นทุกคนหันไปกล่องสุดท้ายนี่หันแบบนี้
Okay.
เพื่อที่แบบว่า item อ่ะมันจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อน hopper อันเนี้ยพอมันไหลมาปุ๊บมันจะอันล่างดูดก่อนมันก็จะเข้าที่กล่องนี้ก่อนพอกล่องนี้เต็มมันก็จะมาที่กล่องนี้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแถวแบบนี้และอันเนี้ยเราก็จะต่อเป็น ต่อมาอีกเพื่อที่จะเป็นบล็อกดินทุกคนนี่ต่อแบบนี้นี่เป็น2แถวทุกคนคือถามว่าทำไมผมไม่ทำตรงนี้คือมันจะไม่เริ่มที่กล่องนี้กล่องแรกไงผมเลยต้องแบบไปเริ่มเนี่ยคือบล็อกดินมันจะอยู่ที่บล็อกนี้อ่ะทุกคนอ่ะเอาดินมาวางเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ทุกคนส่วนตรงนี้อ่ะผมวางบล็อกดินไปเลยไม่ใช่บล็อกดินสิบล็อกหญ้าทุกคน grass block เพื่อที่หญ้าเนี่ยมันจะได้แพร่เวลาเห็นไหมเวลาแกะมันกินหญ้าคือมันจะกลายเป็นบล็อกดินเราต้องวางบล็อกหญ้าไว้รอบข้างเนี่ยเพื่อให้บล็อกหญ้าน่ะมันแพร่ไปที่บล็อกดินให้เปลี่ยนเป็นบล็อกหญ้า <laughs> งงไหมคำพูด เอาเป็นว่ามันประมาณนี้ทุกคนนะอันนี้ก็ปิดขึ้นมาปิดขึ้นมาปิดขึ้นมาผมจะทำบล็อกเว้นบล็อกไงคือแกะมันไม่สามารถอยู่ใกล้กันได้อยู่คือมันจะต้องอยู่บล็อกเว้นบล็อกทุกคนมันอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว dispenser มันจะไม่ทำงานทุกคนคือมันจะต้องเว้นประมาณนี้แล้วมันจะต้องมีการเก็บ item ไงคือเราเอา minecart with hopper มาเก็บ item เราจะต้องรองไว้ใต้นี้ทุกคนแต่ทีเนี้ยผมไม่ได้เอารองไว้ใต้บล็อกดินทุกคนเพราะว่ามันจะถ้าเราวางไว้ใต้บล็อกดินอ่ะมันจะสูงเกินไปอ่ะสมมติเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้สมมติด้านล่างเนี่ยคือ hopper สมมตินะเราจะวางแบบนี้อ่ะแล้วทีเนี้ยบล็อกหญ้ามันก็จะอยู่บนนี้ปุ๊บเนี่ยคือมันเพิ่มความสูงทุกคนผมเลยจะให้ไอ้ minecart with hopper ไปอยู่ในบล็อกดินเลยทุกคนให้มันจมไปอยู่ในชั้นเดียวกันเลยมันจะได้แบบว่าประหยัดพื้นที่มา1ชั้นทุกคนมันจะได้สวยนะอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะสร้างอ่ะแต่ผมว่าแบบนี้มันดีเพราะว่าเนี่ยถ้าผมเอา minecart with hopper ไว้ใต้ดินอีกทีเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะสูงขึ้นไปอีกคือซึ่งมันไม่สวยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องทุบบล็อกเว้นบล็อกทุกคนทุบบล็อกเว้นบล็อกแบบนี้อันนี้ก็อุดขึ้นมาก่อนอุดขึ้นมาอุดขึ้นมาแล้วตรงนี้ให้เราวางเป็น รางรถไฟทุกคนรถรางเรียวทุกคนเรียว เสร็จแล้วปุ๊บเราวาง minecart with hopper ไปเลยทุกคนวางไปเลยวางไปเลยวางไปเลย วางเสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปทุบรางรถไฟออกทุกคนนี่เราเล็งดีๆทุกคนเราเล็งที่รางนะไม่ใช่เล็งที่รถไฟเนี่ยเล็งตรงเนี้ยเราเล็งตรงเนี้ยรางรถไฟทุบหนึ่งทีปุ๊บ ทุบให้รถไฟมันร่วงลงมาปุ๊บมันร่วงลงมาแล้ว ทุบทุบแบบนี้ทุบรางทุบออกไปเลยแบบนี้ทุกคนแล้วทีนี้เราจะเอาบล็อกดินอ่ะเข้าไปอยู่ใน Minecraft with Hopper ยังไงทุกคนเราวางบล็อกดินไว้ตรงนี้วางเอาวางไปก่อนวางปุ๊บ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 อันนี้ไม่เกี่ยวข้องประหนึ่งทุบออกไปก่อนนี่เราจะเอาบล็อกดินอ่ะยัดมันเข้ามาโดยใช้ piston ทุกคนเราจะต้องดันมันเข้ามาแล้วเราก็จะต้องขอทำแนวให้ piston แป๊บนึงไอ้บล็อกนี้ต่อมาก่อนต่อให้ piston มันวางได้แบบนี้แบบนี้โอเคเอา piston มาวางตรงนี้ทุกคนเราจะยัดบล็อกดินตรงนี้วางไปวางไป วางไป วางไปแล้วเราก็เปิดสวิตช์ทุกคนเปิดไฟให้ piston ทุกคนแล้วดูนะบล็อกดิน2อันเนี้ยมันจะยัดเข้ามาในบล็อกตรงนี้ทุกคนดู1 2 3ฟึบ นี่ Minecraft with Hopper หายไปแล้ว มันหายไปแล้วทุกคนมันไม่ได้หายไปไหนทุกคนมันอยู่ในนี้แหละแต่เรามองไม่เห็นถ้าอยากมองเห็นต้องมาดูมุมนี้ นี่ทุกคนเห็นไหมมันจมอยู่ในบล็อกดินแล้วนี่มันรวมร่างกันแล้วทุกคน <laughs> มันรวมไปอยู่ในที่เดียวกันแล้วโอเคอันนี้อีกอันนึงขอสวิตช์มาแปะตรงนี้ ฟืดเข้ามาแบบนี้เลยทุกคนแค่นี้แหละง่ายๆนะถามว่าแล้วมันดูด item ได้เหรอมันดูดได้ทุกคนเนี่ยดูนะถ้าผมโยน item ไปฟึบนั่นหายไปเลยถ้าเราวางตรงนี้เห็นไหมไอเนี้ยมันไม่มีอะไรอยู่เนี่ยบล็อกนี้ไม่มี Minecraft with Hopper อยู่วางได้แต่ทางนี้ฟึบ ฟึบหายไปเลย Minecraft with Hopper เนี่ยมันเข้าไปอยู่ในบล็อกดินแล้วเพราะฉะนั้นเราเสร็จละตรงนี้เราก็แค่เอาobserver เนี่ยมาตรวจจับตรงนี้ทุกคนนี่คือแกะเราจะยืนตรงนี้เอ้ยไม่ใช่สิเล็งที่บล็อกดินทุกคนคลิกขวาไปเลย observer เนี่ยบล็อกเว้นบล็อกใช่ไหมตรงนี้ต้องไอ้ตัวเนี้ยไม่มี Minecraft with Hopper นะมันอยู่ที่บล็อกนี้เราต้องจำไว้ด้วยทุกคนแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้ย้ำนะอะไรก็ได้นี่แบบนี้ไว้ด้านหลังของแล้วก็วาง redstone dust ไว้ด้านหลังตรงนี้ฟึบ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 แล้วก็วางdispenser ทุกคน dispenser ไว้ตรงนี้บนนี้ปุ๊บให้มันหันหน้ามาทางนี้จ้องแกะไว้ทุกคนจ้องไว้จ้องแบบนี้อันนี้ก็เป็นบล็อกดินวางมาเลยทุกคนบล็อกดินเนี่ยพยายามวางเยอะๆหน่อยทำไมผมต้องวางมาด้านหน้าตรงนี้จริงๆไม่ต้องวางก็ได้แต่ว่าคือเราต้องให้มันแพร่พันธุ์ไปที่บล็อกหญ้าบล็อกหญ้าแพร่พันธุ์ไปที่บล็อกดินนะเลยต้องวางแบบบล็อกหญ้าเยอะๆหน่อยเพื่อเป็นการช่วยกันทุกคนให้มันช่วยกันในการแบบว่าแพร่พันธุ์นะด้านหลังตรงนี้แปะไฟนิดนึงใช้ท็อตได้แหละใช้ท็อตไปเลย <laughs> อย่าใช้บล็อกอะไรไปวางทับบล็อกดินแบบนี้นะทุกคนคือถ้าทับแบบเนี้ยบล็อกหญ้าเนี่ยมันจะกลายเป็นบล็อกดินถ้าผมพูดบล็อกหญ้ากับบล็อกดินสลับกันก็ขออภัยทุกคนเราจะใช้กระจกอุดทุกคนอุดด้านหน้าเลยใช้กระจกเพื่อที่เราจะได้มองเห็นแกะด้วยไง คือจริงๆไม่ต้องทำก็ได้แต่ว่าเอาไว้ดูแกะนิดนึงนะแล้วก็อันนี้เว้น1บล็อกทุกคนอย่างที่บอกอุดกระจกไปเลยอุดมา2ชั้นทุกคนแกะมันจะได้กระโดดไม่ได้นะทีนี้เราก็ต้องยัดกรรไกรเข้าไปอยู่ในนี้กรรไกรเข้าไปหนึ่งขอครับใส่กรรไกรเข้าไปฟืบกรรไกรกรรไกรกรรไกรแล้วก็กรรไกรแบบนี้
Okay. อร่
เดี๋ยวในเบื้องหลังผมไปใส่กรรไกรให้มันเต็มทุกช่องแล้วกันทุกคนค่อยมาคอยเติมเอาขั้นตอนต่อไปก็เสร็จแล้วทุกคนใช่
Okay.
<laughs> เราแค่เอาแกะมาไว้ในเนี้ยแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเอาแกะเข้ามาผมขอแบบว่าต่อไปด้านนู้นทุกคนเราทำสองฝั่งใช่ไหม8ตัวเราทำมาฝั่งนี้ด้วยเราก็แค่ลาก hopper ดูดไปเลยทุกคนหมายถึงว่าให้มันหันมาทางนี้นี่ให้มันมารวมกันที่ตรงนี้ทุกคน ต่อไปต่อฟึบฟึบฟึบมาถึงตรงไหนแล้วก็ต่อมาแล้วก็ด้านนี้ทุกคนทำเหมือนฝั่งนู้นเดะทำแบบฝั่งนู้นเดะเลยวิธีการยัด minecart with hopper นู่นนั่นคือเหมือนกันเลยอ่ะวางแบบนี้ ต่อบล็อกดินแบบนี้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 ทำให้ดูก่อนแล้วกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้ต่อขึ้นมาอันนี้ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาก็อันนี้ต่อขึ้นมาบล็อกสีต่อขึ้นมาต่อขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้บล็อกเว้นบล็อกทุบออกไปก่อนทุบออกไปก่อนจะได้เห็นภาพแล้วก็วางรางรถไฟวาง rail วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ผมขอไปเร็วๆนิดนึงนะMinecraft with hopper Minecraft with hopper Minecraft with hopper แบบนี้เสร็จแล้วไปทุบรางออกต้องทุบรางออกนะทุกคนต้องทุบรางออกย้ำเลยถ้าไม่ทุบรางออกเวลาเราเอา piston ดันบล็อกดินเข้าไปคือรางมันจะไปด้วยกลายเป็นว่ามันจะไม่จมไปอยู่ด้วยกันทุกคนใครงงช่างมันคือเอาเป็นว่าต้องทุบรางออกนะแล้วก็บล็อกดินวางบล็อกดินวางบล็อกดินบล็อกดินแล้วก็ ทำแนวให้ piston นิดนึงวางบล็อกอะไรก็ได้ทำแนวให้มันหน่อยเอ้ยอันนี้ไม่ใช่แล้วก็ piston ไว้ตรงนี้ piston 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 แล้วก็จ่ายไฟให้มันเฮ้ย ไม่ใช่ จ่ายไฟโอ้ยอะไรครับเนี่ยเอาใหม่ วางแปะสวิตช์จ่ายไฟให้มันผลักเข้ามาจมไปอยู่ในบล็อกเดียวกัน แบบนี้แหละคือมันก็หลายขั้นตอนนะมันจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าถ้าใครทำแบบทำสัก 2-3 ฟาร์มอ่ะเดี๋ยวมันก็จะชินมือว่า step มันเป็นยังไงนะ observer แปะตรงนี้แปะแปะตรวจจับตรวจจับไปเลยแล้วก็วางบล็อกอะไรก็ได้อ่ะเป็นวงจร redstone แบบนี้บล็อกอะไรก็ได้แล้วก็ dispenser ไว้บน observer ตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงนี้แล้วก็ใส่กรรไกรเข้าไปอ่ะ craft กรรไกรออกมา4อันกรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่1ใบ2.50 บาท <laughs> พูดไปเรื่อยด้านหลังตัวนี้ก็เป็น redstone dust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  อันนี้บล็อกดินบล็อกดินบล็อกดินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแพร่พันธุ์แล้วก็ปักไฟไว้ด้วยเพื่อความสว่างนิดนึงแล้วก็อันนี้ต่อขึ้นมา2บล็อกเพื่อไม่ให้แกะมันออกไปได้2บล็อกอันนี้อุดไปเลยอันนี้อุดไปเลยอุดไปเลยอันนี้อุดไปเลยอุดอุดอุด2บล็อก2บล็อก2บล็อกกระจกต่อไปด้วยกระจกอุดด้านหน้าไปเลยอุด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 แล้วก็อุดด้านข้างบล็อกเว้นบล็อกแบบนี้ปุ๊บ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 เสร็จเย่แค่ไปเอาแกะเข้ามาใส่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคขั้นตอนต่อไปเราไปเอาแกะมาทุกคนเราได้ผสมพันธุ์ไว้เยอะๆแล้วสีต่อไปที่เราทำก็คือสี light gray ไม่ใช่สิสีอะไรวะ สี gray สีเทาผมเอากล่องที่ผมได้ย้อมสีไว้สักคลิปหนึ่งผมเคยทำไว้อยู่ไปดูกันได้ไปย้อนดูกันได้โอเคสี gray 8ตัว1
Okay.
2 4 5 6 7 8โอเค8ตัวเพราะฉะนั้นเราขอแกะ8ตัวออกมาซึ่งวิธีการเอาออกยังไงทุกคนโดยที่แกะตัวอื่นจะไม่ออกตามมาก็เนี่ยผมต่อนั่งร้านแบบนี้ไว้ทำไมนี่ไงทุกคนดูนะเราเอาเชือกคลิกขวาเอาทีละตัวทุกคนเอาแกะทีละตัวแล้วก็ต่อนั่งร้านขึ้นไปนี่แล้วก็ขึ้นนั่งร้านมาขึ้นมาขึ้นแล้วทีเนี้ยแกะมันลอยละแล้วเราก็เดินมาตรงนี้เดินมาแล้วก็ลงมาปึ๊กนี่แกะมันออกมาแล้วเห็นไหมแล้วทีนี้เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ยทำทางขึ้นแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปึ๊บปึ๊บแบบนี้โอเคถือข้าวไว้ในมือให้แกะตามฉันมาตามมาตามขึ้นมาตามขึ้นมาย้อมสีมันก่อนแป๊บหนึ่งย้อมสีอื้อ อ่ะ อ๋อมันเป็นการคลิกขวาปล่อยเดี๋ยวคลิกขวา ย้อมสีแล้วก็มานี่ แกเดินตามฉันมา โอเคเดินตามมาอันนี้เป็นสี gray สีเทาขึ้นมาถือข้าวไว้ขึ้นมา อ่ะผมไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันมันฝั่งนู้นมันไกลนะไปฝั่งนู้นก่อนถือข้าวตามมา แล้วก็มาตรงไกลๆตรงนี้ก่อนเลยมาแล้วเราก็ทำการ ปลดเชือกออกไปหนึ่ง ไปตรงนู้นดันเอาตัวดันไปปลดเชือกออกแล้วก็ดันมันไปทุกคนดันมันยังไงก็ได้ให้มันลงหลุมตรงนั้นให้ได้อะลงไปดันดัน ดันมันตรงนี้มันอาจจะยากนิดนึงลงไปแล้วแบบนี้เลยทุกคนเสร็จแล้วก็ตัวต่อไปนะก่อนจะเอามันขึ้นไปย้อมสีก่อนย้อมสีก่อนขึ้นไปแล้วก็ลากขึ้นมานี่อันนี้มีการตัดขนแกะแล้วเป็นไงโอ้มันทำงานเร็วมากโอเคปลดเชือกออกแล้วก็ดันลงไปดันยังไงก็ได้ให้มันลงไปเดี๋ยวนี้ เห็นไหมมันไม่ได้ยากทุกคนมันไม่ได้ยากเลยนะ อ่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายดันมันลงไปลงไปลงเดี๋ยวนี้ตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ยกว่าจะได้แต่ละหลุมแต่ละตัวทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยววงจรมันก็ทำงานของมันเองแหละเราไม่ต้องไปสนใจมันนะเพราะว่าเราทำถูกต้องแล้วก็ประมาณนี้ทุกคนใน1ฟาร์มใน1สีก็จะมีประมาณนี้ทุกคนอ่ะเอ้ยอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ผมนึกว่ามันเป็นบล็อกคอนกรีตนี่ขนแกะเรามาแล้วเป็นไงขนแกะสี gray ทุกคน gray wool แล้วก็เนี่ยถ้ามันเต็มกล่องก็จะไล่ไปเรื่อยๆนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้อันนี้ทุกบอกแล้วก็สีต่อไปทุกคนก็เนี่ยไล่ไปเลย16สีมีอะไรบ้างสีต่อไปผมได้เรียงมาแล้วก็คืออ่ะสีดำสีเทาเนี่ยเราไล่สีขาวสีเทาอ่อนเทาเข้มแล้วก็ดำเป็นสีดำนี่แล้วก็ไล่ไปเรื่อยเริ่มต้นเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลสีแดงอะไรอ่ะหยิบมันออกมาก่อนหยิบมาส่วนในตัวเนี้ยมันเป็นไม้ซากุระผมก็เอามาตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะทางหน้าทางเข้าฟาร์มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอ่ะสีดำแล้วก็เริ่มที่ตรงนี้อ่ะสีดำอย่างเงี้ยอ่ะทำตัวอย่างให้ดูแป๊บนึงอ่ะสีดำก็มีประมาณนี้ทุกคนเนี่ยสีดำมันดูสีที่แบบมืดๆเลยเนาะแทบมองไม่ค่อยเห็นนะอ่ะกล่องก็เริ่มที่ประมาณนี้อ่ะกล่องที่1กล่องที่2 3 4 5อ่ะสีดำเสร็จปุ๊บเป็นสีน้ำตาลอะไรเงี้ยแล้วก็ไล่เป็นสีแดงอ่ะสีน้ำตาลผมอาจจะเริ่มฝั่งนี้เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สีน้ำตาลสิเอาสีน้ำตาล <laughs> นี่สีน้ำตาลเนี่ยมันก็คงจะเป็นประมาณนี้ทุกคนอ่ะสีดำสีน้ำตาลสีแดงสีส้มสีเขียวสีนู่นๆให้มันครบแบบ16สีอ่ะนะสีละ8ตัว8คูณ16เท่ากับ128 128ตัวทุกคนโอเคในส่วนตรงนี้ผมขอทำทั้งหมดก่อนแล้วกันทุกคนอ่ะให้มันครบทุกสีเลย16สีนะทุกคนผมขอทำตรงนี้แป๊บหนึ่ง ทุกคนครับ ที่ผมพูดว่าแป๊บหนึ่งเนี่ยทุกคนรู้ไหมผมสร้างตรงนี้ไปอ่ะเกือบ5ชั่วโมง ถ้าไปดูจากไลฟ์สดนะไปดูย้อนหลังก็ได้ทุกคนในส่วนเนื้อหาตรงเนี้ยที่ผมได้สร้างไปอ่ะผมไปทำในไลฟ์สดนะก็เกือบ5ชั่วโมง เป็นไงไอ้ที่ผมทุกครั้งที่ผมพูดว่าผมขอทำในส่วนตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเท่ากับ <laughs> เกือบ5ชั่วโมง ก็ประมาณนี้ทุกคนนะทุกๆสีอ่ะสรุปผลนิดนึงก็นะสีขาวสีจริงๆสีขาวผมอยากทำมากกว่าเดิมเพราะว่าสีขาวอ่ะมันเป็นสีที่ใช้บ่อยไงแต่ว่าช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งที่จะต้องวางแล้วอ่ะก็สีขาวสีเทาอ่อนเทาเข้มสีดำสีแดงสีน้ำตาลสีนู่นนี่นั่นให้มันครบ16สีทุกคนและมันก็ครบแล้วเย่ ภายในเกือบ5ชั่วโมงนะที่ไลฟ์สดไป <laughs> ก็นี่ประมาณนี้ด้านหลังตรงนี้ก็อาถางหน้าดินออกนิดนึงก็เดี๋ยวผมมาตกแต่งเอาในเบื้องหลังแล้วกัน เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อน <laughs> ว่าเบื้องหลังหรืออาจจะไปไลฟ์สดนะก็คือตรงเนี้ยผมอาจจะทำเป็นโดมขึ้นมาทุกคนเหมือน sniffer ตรงนี้นี่ เหมือน sniffer ตรงนี้คือเป็นโดมกระจกขึ้นมาสวยๆงามๆหน่อยเพราะว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็น biome ซากุระไงมันสีชมพูแล้วก็จะให้มัน คงคืน <laughs> ให้มันกลมกลืนธรรมชาติอ่ะให้มันเป็นแบบให้มันยังเป็นสีชมพูของ biome ซากุระไปนะเพราะว่าแบบเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันดูแบบอะไรเนี่ยหลากสีเลยก็อาจจะทำเป็นโดมขึ้นมาเนี่ยแบบเนี้ยทำเป็นโดมฟื้บอ้อมล้อมมันไปเลยนะการฝนตกใส่แกะด้วย <laughs> เดี๋ยวแกะไม่สบายนะ <laughs> เราเล่นเกมนี้ไม่มีระบบเขาเรียกอะไรนะระบบไม่สบายแล้วก็แกะตรงนี้เหลือเยอะเลยทุกคนคือแบบเหลือเยอะ อันนั้นไม่ใช่แกะอันนั้นแกะดำ <laughs> เราเล่นไม่ใช่มันคือม้าเอาหัวหายอ๋อ แกะผมเหลือเยอะมากเลยคือผมผสมมันเยอะจนเกินไปอ่ะคิดว่ามันจะใช้ไม่พอก็เลยเอาผสมเยอะไปก่อนเพราะฉะนั้นไอ้แกะพื้นที่ตรงนี้มันก็พาให้เกมแหลกมันก็เลยผมจะต้องทำการส่งเขาไปต่างโลกใช่ทุกคนผมจะส่งเขาไปต่างโลกนะผมจะให้เขาไปดาวพลูโตเลยก็ได้โดยการใช้ดาบทุกคนใช้ดาบนะก็ส่งเขาไปต่างโลกโดยการใช้ดาบก็นี่ทุกคนทำแบบนี้1 2 3โอเคผมก็ได้ทำการส่งเขาไปต่างโลกแล้วทุกคนผมให้เขาไปดาวพลูโตเลยนะ <laughs> แล้วเขาก็ได้ทิ้งของไว้ให้เรานี่ก็เป็นอาหารนะแซ่บๆ <laughs> แล้วก็จะมีเนื้อแกะเอาไว้กินก็ผมก็จะเหลือไว้4ตัวแล้วกันทุกคนเดี๋ยวกรงตรงนั้นก็อาจจะบีบให้เล็กลงแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้สักมุมตรงไหนสักมุมนึงที่มันแอบๆอ่ะที่มันไม่ต้องขวางนะก็เหลือไว้4ตัวถามว่าเหลือไว้ทำไมก็เผื่อมันมีโอกาสแบบผมไม่รู้แหละเผื่อมันมีโอกาสเนี่ยแกะพวกนี้มันหายไปหรือมันตายหรือมันอะไรก็ช่างอ่ะจริงๆมันก็ไม่มันคงไม่หายไปไหนหรอกถ้าผมล้อมหลังคาแล้วมันก็จะปลอดภัยมากกว่าเดิมอ่ะมันไม่เป็นไรหรอกแต่กันไว้ดีกว่าแก้ทุกคนก็คือแบบเหลือไว้4ตัวเลี้ยงไว้ตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันก็เอาไว้ตรงนี้นะแถวๆนี้แหละโอเคประมาณนี้นะแล้วก็วงจรเดี๋ยวผมก็อาจจะมาเพิ่มเติมทุกคนนี่กรรไกรมันเนี่ยผมได้ใส่เพิ่มแล้วก็ไออันเก่านะมันพังไปบ้างละเนี่ยมันพังไปอันนึงละก็อาจจะทำเป็นแบบว่าวงจรรางรถไฟทุกคนอ่ะมันขึ้นตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ทำเองลืมเองนี่มันขึ้นตรงนี้ ผมก็อาจจะทำอ่ะเอา hopper มาลองด้านบนตรงนี้แล้วก็เอารถไฟวิ่งฟืดให้มันรอบเอา minecart with hopper ทุกคนแล้วก็เอาใส่กรรไกรแบบให้มันเติมอัตโนมัติอ่ะน่าจะรู้กันละมั้งก็เดี๋ยวผมไปทำในเบื้องหลังเอาแล้วกันคือขี้เกียจละแค่พื้นที่ตรงนี้ก็คือทำไปตั้งแบบตั้ง5เกือบ5ชั่วโมงแล้วก็ขี้เกียจนะเดี๋ยวไปทำเบื้องหลังเอา <laughs> อ่ะ item ของเราก็มีประมาณนี้นี่เต็มกล่องอันนี้ผม AFK ไว้เบื้องต้นนะผม AFK ไว้สักนิดนึงนี่โอ้โหอันนี้เต็มกล่องไอเนี้ยมันทำตั้งนานละไอ2ฟาร์มนี้นะไอเนี้ยไอที่เพิ่งทำในไลฟ์สดก็มีประมาณนี้ ก็เนี่ยเป็นไงผม AFK ไว้ด้วยแหละคืนนึงเช้ามาก็ค่อยมาอัดคลิปอีกรอบนึงนะก็ผลผลิตก็ประมาณนี้นี่ เกือบทุกกล่องขอเช็คนิดนึงว่ามันมีไอเทมอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปไหมตอนสร้างไม่มีโอเคโอเคสีละ 8ตัวทุกคนก็เรียงกล่องไว้ประมาณ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 7 กล่องก็ทำ8ตัวมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงทุกคน มันเหนื่อยแต่ว่าเรา AFK ทีเดียวไงใช่เรา AFK ทีนึงเราก็ได้แบบแป๊บนึงก็จะได้กล่องหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราทำแบบ1ตัวต่อ1สีเงี้ยก็มันก็จะแบบกว่าจะได้เต็มกล่องอ่ะมันตัดช้าทุกคนฟาร์มขนแกะอัตโนมัติมันคือมันช้ามันอยู่ที่อัตราการกินหญ้าของมันว่ามันจะกินช้ากินเร็วก็อยู่ที่พวกมันอ่ะ <laughs> นะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันก็เป็นคลิปแบบว่ามาสร้างฟาร์มขนแกะอัตโนมัติผมก็เริ่มพูดคำว่าอัตโนมัติไปด้วยนะมันคือฟาร์มขนแกะอัตโนมัติแบบจริงๆอัตโนมัติของแท้อะไรเงี้ย <laughs> นะประมาณนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่ฝากกด Subscribe like share ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย